ความรู้สึกวันนี้ก่อนเลยค่ะ
ก็รู้สึกดีใจค่ะ วันนี้ก็เปิดตัวแล้วอย่างเป็นทางการค่ะ อยากให้ CHUANG ASIA เป็นที่รู้จักไปกับทุกคน อยากให้ เด็กประเทศไทยเป็นที่รู้จักไปอย่าง international ด้วยค่ะ
เราแบบว่ามีความคาดหวัง กับวันนี้เราเห็นเด็กๆแล้วเนาะเรามีความคาดหวังยังไงบ้างกับการแข่งขันครั้งนี้
หนูมีความคาดหวังยังไงบ้าง หนูมีความคาดหวังว่า หลังจากทุกๆคนได้ดูรายการนี้ หรือเด็กๆที่ได้ดูรายการนี้เนี่ยจะหลุดกรอบจากคำว่า standard ไปว่าเฮ้ย การเป็นไอดอลมันต้องเป็นอย่างนี้นะ การที่เราเป็นไอดอลต้องร้องเพลงเก่งต้องหน้าตาสวยแบบนี้ หรือว่าต้องเป็นแบบไหนที่เขาวาดเอาไว้อะค่ะ หนูอยากให้มองว่าเราลองมามองที่ตัวเรา เราชอบอะไร ดึงสิ่งนั้นมันออกมา ดึงความเป็นตัวเราออกมา นั่นคือสิ่งที่เราต้องการจากรายการนี้จากเกิร์ลกรุ๊ปกลุ่มนี้ค่ะ อยากให้ทุกคนเป็นตัวเองใช่
ความรู้สึกแบบบรรยากาศตอนที่แบบได้ย้อนกลับไปตอนที่เราได้อยู่ในรายการอย่างงี้บ้างไหมเอ่ย
ความรู้สึกที่ได้ย้อนกลับไปในรายการ
คือแบบว่าพอแบบได้เข้ามาเพราะว่าอันนี้คือผ่านไปแล้วเนาะ
ค่ะ
เออได้แบบว่ารู้สึกนึกถึงตอนที่เราแบบได้แข่งขันอะไรขึ้นไหม
ก็หนูนึกถึงตอนที่หนูไปแข่งขันเมื่อ2ปีที่แล้วค่ะใช่แต่ว่ามันต่างกันนะตอนนั้นหนูไปในฐานะคนที่เข้าเป็นผู้เข้าแข่งขันใช่แล้วก็ไปในต่างประเทศเหมือนกันแต่ตอนเนี้ยมันมาที่บ้านเราแล้วใช่หนูรู้สึกว่าปีนี้เด็กๆค่อนข้างโชคดีที่แบบว่าเราไม่ต้องแบบไปไกลเด็กไทยนะคะไม่ต้องไปไกลไม่ต้องแบบว่าไปลำบากมากถึงที่นู่นภาษาอะไรใดๆอะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้เขาก็มี translator แล้วซึ่งหนูรู้สึกว่าโชคดีมากๆที่เขา open และเปิดรับมากขึ้นค่ะ
แล้วแบบว่าพอเห็นเด็กๆเนี่ยรู้สึกหลากหลายมีแบบเรารู้สึกว่าเฮ้ยคนแบบเด็กยังไงที่จะแบบดึงความโดดเด่นเพราะว่าคนเยอะมากทำยังไงจะแบบดึงความโดดเด่นตรงเนี้ยออกมาให้แบบเป็นที่สะดุดตาได้
หนูรู้สึก
เคล็ดลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เคล็ดลับ ก็ยังพูดคำเดิมว่าคือต้องเป็นตัวเองค่ะ เนยรู้สึกว่าสิ่งเดียวบนโลกนี้สิ่งที่วิเศษที่สุดบนโลกเลยคือความเป็นตัวคุณนั่นแหละ แค่เป็นคุณมันก็ไม่เหมือนใครแล้วเราอยากให้หาเฮ้ยว่าเราชอบอะไรเราชอบร้องเพลงแนวนี้นะเราชอบสีนี้นะหาสีในตัวคุณนะคะแล้วมันก็จะผสมผสานออกมาได้แบบอย่างสวยงามใช่
เนเน่คิดว่าพอเป็น mentor เนี่ยเราต้องมีความแบบความดุมากน้อยแค่ไหนไหมอะไรอย่างเงี้ย
เน่คิดว่ามันไม่จำเป็นต้องดุใช่เรารู้สึกว่าเรามาในฐานะคนที่อยากจะ support เขามาแชร์ประสบการณ์ของตัวเองที่ เคยฝ่าฟันมาทั้ง10ปีในวงการบันเทิงหนูว่ามันช่วยน้องๆได้แน่นอนหนูเลยคิดว่า มันไม่จำเป็นต้องไปดุเขาให้เขาเสียกำลังใจอะเน่รู้สึกว่าเขามาถึงบ้านเราเพราะว่ามันมี international fan ด้วยค่ะมีคนที่มาจากอินเดียอินโดนีเซียมาหลายประเทศมากแค่มาที่เนี่ยนอกจากเรื่องภาษาที่เขาต้องฝ่าฟันอะมันกดดันนะคะตอนการแข่งขันอะเราเข้าใจเรารู้สึกว่าอยากจะ support เขามากกว่าเพราะว่า part ดุเนี่ยก็จะเป็นพี่ๆ mentor คนอื่นไปแล้ว <laughs> ใ <laughs> เขาก็จะสอนในเชิงเทคนิคหรืออะไรต่างๆเงี้ยหนูก็จะให้คำแนะนำในเชิงเทคนิคบ้างแต่ว่าจะไม่ได้ไปกดให้เขารู้สึกแย่กับตัวเองอะค่ะรู้สึกว่ามันต้องแบบมั่นใจในตัวเองใช่ self esteem สำคัญ
เทคนิคพิเศษที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องมาจากเรานี่แหละที่เดี๋ยวเราจะต้องแบบว่าส่งต่อให้น้องๆอะไรเงี้ยคือในส่วนไหนบ้างคะเนเน่
สิ่งที่หนูอยากส่ง ค่ะสิ่งที่หนูอยากส่งต่อให้น้องๆเลยคือหนูอยากแชร์หนึ่งสิ่งเลยที่หนูประสบพบเจอมา คือหนูเป็นคนธรรมดาเนี่ยแหละหนูไม่ได้เป็นนักร้องที่ร้องดีที่สุดในประเทศหนูไม่ได้เป็นแดนเซอร์ที่ดีที่สุดในประเทศไม่ได้เป็นแรปเปอร์ที่แรปได้แต่สุดท้ายหนูพยายาม
อา
fight ให้หนูยืนอยู่ตรงนี้ได้อะมันคือความเป็น normal person อะที่เรามีความฝันเดียวอะ และหนูอยากแชร์ตรงนี้ว่าใครๆทุกคนก็เป็น star ได้ใครๆทุกคนก็เป็นดาราได้ใครๆทุกคนก็เป็นไอดอลได้
มันเหมือนเป็นแชร์ความเชื่อมั่นกับประสบการณ์ของเรา
ใช่เพราะเราเห็นฝันของเราชัดเจนอะค่ะใช่
คือจริงๆคนเข้าแข่งก็คือไม่จำเป็นจะต้องมีแบบที่เทคนิคที่มันเป็นแบบหรูหราหรืออะไรยังไงเลยใช่ไหมคะ
หนูว่าการเรียนเทคนิคมันคือส่วนหนึ่งแต่สุดท้ายแล้วอะสิ่งที่เราอยากเห็นในตัวคุณน่ะมันคือความเป็นคุณออกมาแค่นั้นเองอย่าไปคิดมากอย่าไปคิดเยอะเพราะมันมีน้องๆหลายคนนะที่แบบเฮ้ยเรากังวลมากเลยนะแบบเฮ้ยเราจะต้องเป็นยังไงดีเราอยากเป็นแบบเขาหรือบางทีเราก็ไปเลียนแบบเขาจนเกินไป
อา
เรารู้ว่าเราต้องทำหน้าอย่างเงี้ยอะ
นะ
แล้วเราก็จะเราดูน่ารักแต่มันอาจจะไม่ใช่มันอาจจะแบบ ธรรมชาติที่มันสร้างใช่เอาเสน่ห์ออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอาเสน่ห์ออกมา
เมื่อกี้ตัดออกได้ไหมคะ <laughs> โอเค
<laughs> ไม่เมื่อกี้ก็น่ารักอยู่น่ารักอยู่แล้ว
โอเคโอเค โอเคก็แค่อยากให้เป็นตัวเองอะค่ะ
แล้วฝากให้กำลังใจแล้วก็ฝากให้คนมาแบบเชียร์
ค่ะก็อยากฝากให้กำลังทุกๆคนนะคะให้กำลังใจน้องๆที่มาประกวดช่วงเอเชียด้วยน้องๆทุกคนมีความสามารถมากแล้วก็ปีนี้เนี่ยรู้สึกว่าเห็นอะไรมากๆในแบบเพราะมันมาหลายประเทศด้วยค่ะมันเลยเอานำความสนุกของประเทศนั้นมาสู่เราหรือแบบอย่างอินเดียอย่างเงี้ยเอ้ยมัน spoil ไม่ได้มันมีหลายประเทศมากที่แบบสนุกสนานนะเขาเป็น culture วัฒนธรรมมันคือการแชร์วัฒนธรรมอะค่ะแล้วหนูรู้สึกว่า music มัน no boundary มันไม่มีกำแพงเราแค่ feel ไปกับมันรู้สึกไปกับมันแล้วมันจะสนุกสนานมากค่ะก็อยากฝากทุกๆคนให้มาติดตามช่วงเอเชียปีนี้นะคะค่ะ
ที่ถ่ายทำไปแล้วเนี่ยความสนุกเข้มข้นเราให้สักกี่คะแนนดี
หนูให้ประมาณมีเกณฑ์คะแนนค่ะ
อะ100อะ
ให้100หนูก็ให้ประมาณ90อีก10คะแนนพี่เป็นเธอแอบดุไปนิดนึง <laughs> หลอกเล่นหลอกเล่น
<laughs> แสดงว่ามีคนดุจริงๆใช่ไหม
เขา
ที่ไม่ใช่เรา
ไม่เชิงดุหรอกหนูว่าเขาให้คำแนะนำในเชิงเพราะว่าหลายๆคนเขาก็ผ่านประสบการณ์การ training มาที่แบบว่า ถูกหลักถูกอะไรอย่างเงี้ยมาค่ะเขาก็แนะนำน้องๆให้ส่งเสริมน้องๆให้ไปในทางที่ถูกมากขึ้นมาปรับใช้ให้ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาไม่ใช่เชิงดุแบบดุจนใจร้ายไม่ใช่ค่ะ
อา แต่ก็จะเสียงดังกว่าเราใช่ไหม
ใช่หนูจะเป็นให้กำลังใจน้องใช่หนูจะเป็นให้กำลังใจน้อง
อา อัปเดตงานเรานิดหนึ่งค่ะเนเน่
ค่ะค่ะตอนนี้ก็เดี๋ยวจะมีLive House ที่เซี่ยงไฮ้วันที่23นี้เลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะมี รายการช่วงเนี่ยแหละค่ะที่จะ on air เมื่อกุมภาใช่
อันนี้ถามหน่อยเห็นแบบเหมือนเราเคยพูดว่าด้วยความที่เวลาเราออกเพลงมาเราไม่ได้สนใจเรื่องยอดวิวมากนักอะไร อย่างเงี้ยตรงนี้นี่คือความคิดของเรานี่คือยังไงเอ่ยในส่วนของ
จริงๆอันนี้ก็สามารถแชร์ไปถึงน้องๆที่ดูอยู่ได้ด้วยนะเพราะว่าเรารู้สึกว่าโลกปัจจุบันน่ะมันเร็วมากมันมีโทรศัพท์มันมีอะไรที่มาดึงเราให้แบบไปสนใจเราอยากจะดังจังเลยอะทำไม follower เราน้อยจังเลยนี่รู้สึกว่าตรงเนี้ยมันจะทำให้เราเสียตัวตนเราไป
อืม
ใช่หนูเป็นคนที่ปล่อยผลงานมาหนูทำตามความรู้สึกหนูหนูปล่อยเพลงกันจะปล่อยสุนทรภรณ์ก็ปล่อยมันคือ feeling เราณตรงนั้นในการเขียนเพลงอะเออมันคืออาหารที่เราอยากเสิร์ฟให้คนกินอะไรอย่างเงี้ยใช่ถ้าเราเสียตัวตนเราไปอะ แล้วคุณมันจะอยู่ตรงไหน
คือไปเหมือนโฟกัสคนละที่ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช
ไปโฟ่กัสเรื่องแบบความแบบตอบรับอะไรใน social
ไม่หนูแทบจะไม่ค่อยอ่าน feedback เลยค่ะหมายถึงแบบไม่ได้มาสนใจมากว่า feedback จะดีหรือไม่ดีแต่หนูมีความสุขณขณะทำอะหนูเป็น being the best version of myself อะเออใช่
แล้วตอนนี้ความสุขของเราอยู่ที่อะไรอีกบ้างเอ่ยในปีหน้าที่เราเตรียมที่จะมอบต่อ
เยอะแยะเลยค่ะมีเพลงค่ะเออปีหน้ามี project เยอะค่ะที่แบบว่าหนูยังไม่สามารถปล่อยมาได้แต่ว่ามันสนุกสนานแน่นอนมีทั้งเพลงหรือว่า MV อะไรต่างๆทั้งไทยด้วยอังกฤษด้วยค่ะมีอะไรน่าทำเยอะแยะมีทั้ง festival ด้วยใช่ที่จะไปเล่นในต่างประเทศ
แฟนๆชาวไทยจะได้เจอบ่อยๆแล้วไหมเอ่ย
อะไรอย่างงี้ค่ะ
แฟนๆชาวไทยจะได้เจอเราบ่อยๆไหมคะ
ก็คิดว่าน่าจะได้เจอบ่อยๆค่ะ
โอเคอะฝากให้แบบว่าอวยพรแล้วกันนะคะคริสต์มาสปีใหม่
โอเค ค่ะก็ฝากอวยพรปีคริสต์มาสปีใหม่พี่ๆสื่อมวลชนทุกคนนะคะแล้วก็คนที่ดูอยู่ทางบ้านนะคะก็ขอให้มีความสุขมากๆแล้วก็ฝากติดตาม CHUANG ASIA ด้วยนะคะในปีหน้าสนุกแน่นอนค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ